ไม่มีผู้ชายคนไหนได้ดีเพราะไม่เอาเป็นเมียหรอก ทำไม
ผู้ชายนี่มันยังไงวะ ชอบหญิงจริง
นี่คงอิจฉาจนเนื้อเต้นริกๆแล้วละสิสมน้ำหน้านะคะคุณออน
อีเปรี้ยว นึกว่าชีวิตฉันจะมีแต่เรื่องแย่ๆ ขอบใจนะเปรี้ยวที่ทำให้ฉันนอนหลับฝันดี
ยิ่งดูก็ยิ่งมัน ยิ่งแรงก็ยิ่งลุ้นเข้าไปใหญ่สำหรับซีรีส์ฟางเล่นไฟ จะไม่ให้อินยังไงไหวล่ะคะ ในเมื่อฝีมือการแสดงของแต่ละคนไม่ธรรมดา นี่ไม่ได้พูดเองนะ พี่ผินผู้กำกับเนี่ยถึงกับออกปากวันนักแสดงนำอย่างไม้ มุก และนีน ตั้งใจสุดฝีมือสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ผู้กำกับเนี่ยภูมิใจสุดๆเลยล่ะค่ะ
ดีมากนะ ดีมากๆทั้งสามคนเลยทำงานด้วยกันสบายใจ ตั้งแต่ตอนที่มาเวิร์กช็อปแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาแน่ไหลลื่น อย่างมุกเนี่ยคือไม่ใช่แค่เก่งแต่แบบว่าคือเขาแทบจะรู้สึกแล้วก็เป็นตัวละครเลยอะ
แต่บอกไว้เลย ถึงเขาจะดูดี แต่ฉันก็ไม่เคยพิศวาส
มันก็เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมาก ไม้ก็เก่งแล้วก็เขาเนี่ยทำให้ผมเชื่อได้ เขาเข้ากับ character พระเอกเนี่ยมากๆ
แม่ ดีขึ้นมากแล้วนะ
อย่างนีนก็ไม่เคยเล่นแรงขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยเล่นร้ายมาก่อน แต่เขาทำได้ดีเลย
เดี๋ยวฉันจะช่วยหางานให้นะ อีเปรี้ยวเพื่อนรัก
เป็นตัวละครโดยที่ไม่ต้องแบบว่าประดิษฐ์ ไม่ต้องแบบว่าพยายามที่จะเป็นตัวละคร
ฟังแล้วปลื้มใจแทนนักแสดง ผู้กำกับชมไม่หยุดปาก แต่ก็เห็นด้วยค่ะว่านักแสดงเรื่องนี้เล่นได้สมบทบาทจริงๆ ไม่งั้นคนดูก็คงไม่อินกันทั่วบ้านทั่วเมืองแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะคะ ตามไปรับชมการแสดงสุดเข้มข้นของเหล่านักแสดงมากฝีมือได้ใน ซีรีส์ฟางเล่นไฟทาง MONOMAX และติดตามข่าวสารอัปเดตซีรีส์ได้ทาง MonoOriginal กดติดตามไว้ยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า